อย่าไปน้ำบานเลย
อืมน้ำนูนไปเลยฮะ
วิ่งออกขวาอยู่ไหน
อ่า มันนั้นมันก็วิ่งออกขวาไงแล้วมันก็มาโดดโชว์ตัวนะ
บอกอยู่นี่นะ
อืมให้รู้ โดดโชว์ตัวให้รู้ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs>
ไม่ได้ไปไหนเลยนะก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวตรงเนี้ยนะ
นี่
โอ้ย
โดนแล้วโดนแล้วโอ้โห แล้วโอ้โห
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ชิบหายทำไงวะเนี่ย
เข้าเสาเดียวอาจารย์ไอ้ตัวนี้แหละ
โอ้โห เชี่ยเอ้ยมันมาหาเสาแล้วว่ะ
อ้อมนี่ยกสูงมาเลยมาซ้าย
เนี่ยยกสูงสุดแล้วเนี่ย ชิบหายเกี่ยวแล้ว
เกี่ยวเสาเหรอ
เกี่ยวเสาแล้ว
ปล่อยปล่อยวิ่งไปปล่อยวิ่งไป ปล่อยวิ่งไป
ชิบหายเอ้ย อยู่กับเสาเลยว่ะ เฮ้ยเอ้ย
น้ำลึกกว่าเนี่ย
นิ่งแล้วว่าหลุดไม่หลุดก็ขาดว่ะ สายพันธุ์เสาไม่หลุดก็ขาดอ่ะ
เฮ้ยไม่แน่
เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โห โอ้โห
อุ้ยมันอ้อมเสามาทางนี้ชิบหายแล้ว
เชี่ยแล้วชิบหายแล้ว ยังอยู่ยังอยู่
น้ำลึกอ่ะ
ไม่ลึกไม่ลึกตรงนั้นตื้น
โอ้ยเอ้ย
นะนะนะเต้ยถอดหลักออกเลยนะ ถอดถอนหลักออกเลย ยังอยู่ยังอยู่ยังไม่หลุดยังไม่หลุด ต้องถอนหลักออกเลยอะ โอ้โห
อย่าดึงนะปล่อยไว้นะ
ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึง โหชิบหายสิบกว่าโลอ่ะ ยังอยู่ยังอยู่ ต้องถอนหลักออกเลยอะสองหลักเลยอะ อย่าจับสายนะอย่าสับสายนะต้องถอนหลักออกอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ต้องถอนต้องถอนหลักออกก่อนอะ
แล้วแล้วแล้วได้มุนเลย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  มุนเลยมุนเลยปลามันคุดอยู่ในเลนแล้วไม่รู้
โอ้ยชิบหายเอ้ยมานี่แล้ว โอ้โห แล้วเตยต้องมาซ้อน
ไปวันแม่
ต้องมาซ้อนให้ผมแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวมันวิ่งไปอีกใช่ไหม
เออ เล่นไม่ไหว
โอ้ย
อันนี้ออกเปล่า ฮะ
ฮะ
อันเนี้ย
เอาเอาออกดีกว่าเอาออกดีกว่า
ระวังเข้าปูน
เข้าอยู่แล้วเนี่ย
อ้อมมาทางนี้ดิ ไปยืนหน้าประตูเลยจาน
เดี๋ยวข้ามไปฝั่งนู้นละข้ามไปฝั่งนู้นละ
แล้วผมจะไปยังไงอ่ะเดี๋ยว
เอาไอเชียเอ้ย อุ้ยเฮียเหมือนไป พันอะไรเข้าแล้ววะโอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
ไอ้อันเมื่อกี้ผมบอกว่า
ไม่แน่
หวยแล้วจะเอาไงทวิงก็เล็กด้วย
ท้ายรถก็ไม่มีอ่ะ ไม่ได้เอามา
เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงไว้เดี๋ยวลงไปอุ้มไง โอ้ใหญ่ของ โอ้ใหญ่ของผมใหญ่กว่าเยอะ เฮ้ย
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
วะ ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว สวิงอยู่ไหนสวิงอยู่ไหน
เราไปอุ้มดีกว่า ตัววิ่งก็เผลอเดี๋ยวหลุด อาจารย์นี่ให้ผมแก้ผ้าเลยเนี่ย
<laughs> โชว์กล้องหน่อยโชว์กล้องหน่อย
อุ้ยไม่ขาดหรอก เข้าไปริมตลิ่งแล้ว เดี๋ยวพุ่งขึ้น ไม่มี gripper ด้วยเรื่องเรื่อง
อุ้ย เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวก่อนหาท่าก่อน
อมมิดด้วยเนี่ยชิบหายจะขาดป่ะวะเนี่ย
ไม่ขาดถ้าไม่เข้าเหงือก เดี๋ยวขาดนะผมลงทุนว่ายน้ำไปปลดให้เลยนะ
<laughs>
ลงทุนขนาดนี้ให้ขาดนะ
เอา
ไม่ได้ไม่ได้ใช้เบ็ดใช้เหยื่ออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสามสิบปอนด์
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเบ็ดอะ
ตัวเบ็ดเออ ติดมากับเหยื่อ ออกมาแล้ว
ปักเหรอ
ปักเหยื่อปัก เหยื่อปัก
ไปก่อนไปก่อนไปก่อนให้เหนื่อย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 ก่อน
อมมิดเลยอะ สวิงก็ได้นะผมว่านะหัวเข้ามันก็โอเคแล้วนะ
เดี๋ยวลองด้วย
ถ้าหัวเข้ามันก็ยอมแล้วนะ
ลองอ้อมกลับไปทางนู้น หายแล้วจริงด้วย
ไปจริงอะ ไปจริงว่ะ
ลองเข้าประตูน้ำ
แต่ฝั่งนี้ซ้อนง่ายหน่อย
ไปนู่นเลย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 ตรงนี้
<laughs> ยอมเถอะ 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 ยอมเฮ้อะ
มามาจูงมาเลยจูงมาเลย
ยา
Okay. Yeah.
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ใหญ่ <laughs> โดนจนได้
ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์
โอ้ย
ว้า
ต้องมีสิบห้าโลอ่ะจริง
โอ้
โอ้ย
นี่ครับ ลอกเบอร์แปดร้อยสาย พี อี ศูนย์จุดแปดครับคันเวท สามขีดสิบนะครับ โอ้
อุ้ย ต้องมีสิบห้า ขนาดตัวตัวนั้นยังสิบ เลยอ่ะตัวนี้ใหญ่กว่าเยอะเลยอ่ะ
ขันอ่อนด้วยสามขีดสิบเองอะ อมมิดด้วย กัดเหยื่อลิปเลตนะครับโอ้โห แม่งงับนิ้วชิบหายปวดเลยเจ็บนี่ครับ
ทำไมเข้าข้าง
เหยื่อลิปเลตครับ
สายเดียวเลย
เข้าเต็มเต็ม โอ้โหแม่งดูดเต็มคอเลยขอถ่ายรูปหน่อยเถอะ
โอ้โห
อ่ะเอาเอาหย่อนสายเลยหย่อนสายเลย หย่อนสายเลยอ่ะ
ถ้าหลุดมาเนี่ยจาผมเคืองเลยเนี่ย
<laughs> ลอยลงน้ำใช่ไหม
เออ โอ้โหเต็มคำ แล้วออกไงเนี่ย
เออ
ไอ้เหี้ย ครีมระวัง
ครีม
เมียให้พรมาดีด้วยขายให้เอาเสื้อมาเปลี่ยน
เหรอ
อืม โดนจนได้โอ้โห
มันจนได้
ตามมันอยู่สองรอบ บอกแล้วเดี๋ยวมันต้องโดน
โอ้โห
ไหนป่ะ
เต็มเต็มเลยสัตว์เอ้ย อืม
ใหญ่ใหญ่กว่าไอ้ตัวตรงของผม
อืม
สิบอัพแน่นอน
อืม
อืมพูดไปทางขาดคำเดี๋ยวมึงต้องโดนไอ้สัตว์โดนจนได้ วิ่งอยู่ตรงนี้ไปอยู่นู่นเลยอะ
อืม โคตรใหญ่
ระวังดีๆนะ